ครับเอา
เอาแล้ว
ลำทำเตะเหมือนกันครับไม้สังคำ
อ้าวเป๋แล้วครับ ไม้สั่งครับ
ตีทางด้านเพชรสังวาน
โอ้ทำท่าไม่ดีครับ
จะบวกศอกครับ
โอ้ยบวกศอกยังไหวอยู่ครับเอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่ที่ภาคใต้ครับ
ลุยต่อเหมือนเดิมนะครับเป็นเกมที่ไม้สังคำ
ศึก
ยกนี้นี่ดูเหมือนว่าจะเน้นมากขึ้นครับนี่ครับเน้นไปที่ขาครับสับไปที่ขาซ้ายของเพชรสังวาล
รวมพลชาวสุราษฎร์ครับ นี่เลยครับเปิดมายกสามครับฝ่ายแดงครับเพชร ไม้สังคำครับปะทะกับเพชรสังวานครับ
ว่าเพชรสังวาลจะปรับแผนยังไงในยกนี้
โอ้คู่นี้นี่
เดินครับ ส่วนเพชรสังวานไม่ถอยมากครับถีบไว้ก่อน
ดูเดือดแน่นอนครับรับประกัน ความมันครับ
ตั้งลำดักไว้ครับเตะขาเอาแข้งรับไว้เลย
โอกาสลุ้นนับน็อกนี่สูงมากเลยครับ
ต่อยลำตัวครับจะสับศอกยังไม่แม่นครับ
ดูครับ เปิดยกสามมาก็บวกมันบวกสองแล้วครับ
ปักหนึ่งสองครับลำตัวครับปักศอกขวาดักเอาไว้ครับเพชรสังวานครับลูกนี้อ่า ขอโทษขอโพยครับไม้สังคำ
ออกไปครับ
ขยับเดินครับต่อยขวาดักเอาไว้ครับเพชรสังวาน
ต่อยท้อง
เอาละครับเกม
โอ้ยศอกซ้าย
ขีดเส้นดวลเดือดแล้วนะครับตอนนี้ครับนี่ครับรู้เขารู้เรา อ่าขยับเข้าไป ไม้สังคำขยับเตะขาครับเพชรสังวานก็เตะขาคืนไม่โดนครับปักศอกขวาบวกไม่โดน
เหาะล่างไปเหาะล่างคืนครับ โอ้ยดูครับบวกไปชุดเลย อ่า
มันยังเฉียวไปครับนี่ฮะศอกยังไม่โดนครับทางด้านเพชรสังวาลพยายามจะเน้นครับ
มาดิ โอ้เพชรสังวานก็ไม่กลัวหมัดของไม้สังคำเลยครับ
ในขณะที่ ไม้สังคำตัดลำตัวแล้วขึ้นบนเฉียวไปครับวันนี้
ไม้สังคำก็ไม่หวั่นศอกเลยครับ
นี่ฮะใครโดนใครก่อนต้องมาลุ้นครับ
โอ้ใครโดนเนี่ยมีหล่นแน่ครับ
แหม เป็นเกมที่ระทึกใจจริงๆครับคู่นี้
โอ้หวาดเสียวครับ
ใครจะพลาดนะมาดูกัน
หวาดเสียวทั้งคู่ครับซ้ายไปดึงแล้วต่อยมาต่อยลำตัวครับทีไว้ก่อน
เริ่มโดนกันแล้วครับเริ่มโดนแล้วต่อยหมัดซ้ายทะลวงไส้ แม่โดนนะครับแต่ว่าเพชรสังวานยังเก็บอาการได้ดีครับดูฮะหาช่องจับบวกคืนจ่อยางมา
ห่อล่างไปก่อนครับ
เตะลำตัวคืนอุ้ยซ้ายขวาลำตัวลำตัวตั้งศอกกระแทกสวนกลับไป
โอ้ยแข้งซ้าย แหมโดนลำตัว ดูเด่นแรกศอก
โอ้
วัด
โอ้
โห
กันไปเลยครับวัดกันไปเลย
โหโคตรมันเลยครับ โอ้ย
ต่อยลำตัวครับเล่นลำตัวครับตีล่างสลับบนครับ
แหมใส่หมวกไว้อยู่ครับ โอ้ยเพชรสังวาน
ตัวแข็งหรือเปล่าครับทางด้านของเพชรสังวาน เอาละครับแยกออกมาครับนี่คือความเดือดครับ
โอ้คู่นี้นี่หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับ
โอ้โหเน้นเป้าใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ทางด้านไม้สังคำครับเพชรสังวานขยับเดินบ้างครับแหมถอยมากถอยมากไม่ดีครับถอยแล้วโดนตัดลำตัวอ่าดูครับเพชรสังวาน พยายามจะรอจังหวะดักถีบครับยังเน้น
โอ้จากศอกขวาครับ
ตัดลำตัวเหมือนเดิมครับไม้สังคำรวบเอาไว้ครับจังหวะนี้ แหม ยังทำอะไรไม่ได้ครับวงใน
เดินครับ ซ้ายครับดึงลงซ้ายคืนแม่ยังไม่แม่นเหมือนกันครับหลุดทั้งคู่ ค่อยๆขยับซ้ายครับเพชรสังวาน เดินเร็วอีกทีครับไม้สังคำเตะขาครับ ยังไงดีครับซ้ายไปครับ มีผ่อนเกมเหมือนกันครับทางด้านไม้สังคำสับศอกครับ
โอ้ยศอก
ศอกขึ้นไปเอาครับ
โอ้โห หัวใจอยู่ตะตุ่มมันเดียวกองเชียร์ครับบวกขวาศอกศอกครับเอา
เอาแล้ว
ลำทำเตะเหมือนกันครับ
อ้าวเป๋แล้วครับ
ไม้สังคำ
ไม้สั่งครับ
ตีทางด้านเพชรสังวาน
โอ้ทำท่าไม่ดีครับ
จะบวกศอกครับ
โอ้ยบวกศอกยังไหวอยู่ครับมาดิ
จะบวกศอกหาช่องสร้างจังหวะโอ้โห
โอ้หมดยกที่สามครับ
โอ้นี่ครับรับรองมือครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกที่สี่ครับ
อยู่ในคู่ที่ต้องถูกพิจารณานะครับ
โอ้ดู
ที่บอกครับหวนคู่ดูเดือด
แม่ใส่โอ้ย
ไม่แรง
แม่กะเอาน็อกเอา น็อกนับเลยคู่นี้โอ้ยโดนเหมือนกันครับ
เพชรสังวาน
โอ
โอ้ยระฆังเสียงจริงๆ
้ไม้สังคำไม่มีอะไรเสียแล้วครับเปิดหน้าแรกเลยครับ
เอาครับดูครับตีเหมือนกันครับเพชรสังวาลตีคืน
โอ้แต่เพชรสังวานก็ไม่ตกใจเลยครับ
พยายามหลุดออกมายังยังเหนียวอยู่ครับตีมาก่อนเสียบขึ้นไป
โอ้โคตรมันเลยครับคู่นี้
อ่าแล้วครับเพลงเข่าอันเร่าร้อน ต้องสำแดงเดชแล้วตีเพชรสังวาล
ไปครับบวกแรกต่อครับ โหนมา
ถอดมาตีเข่าขวา
ไอ้ โอ้ย
เอาแล้วครับทีใครทีมันมาเป็นช่วงมาตีปลายสำแดงเดชบ้าง ตีเข่าเข้าไป อ่าไม้สังคำก็พยายามล็อกใต้ปีกเอาไว้ก่อน
โอ้สุดๆเลยนะครับหัวใจหน้ากราบทั้งคู่ครับต่างคนต่างถีบใจตรงกันต่อยซ้ายลำตัวครับไม้สังคำไปบวกหมัดซ้ายครับน้ำกระจายหมัดขวาไปบวกศอกขวาคืนเสียบเข่าขวาครับเพชรสังวานครับแยกออกมาแยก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 
โอ้ยโดนศอกครับเซเหมือนกันครับ โอ้แต่เพชรสังวาลนิ่งกลับเลยครับ
เอาละครับลุยต่อครับไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีถอยครับตอนนี้
แทงขวาโดนศอกโอ้โหแทงหน้าอีก
สังวานขยับเดินเสียบเข่าครับเอาขวางขวางขวางครับว่ายังไงตีได้ไหมตีได้ไหมกรรมการแยกออกมา
โอ้ยแทงหน้า โอ้ยหมายสั่งคำเหลือม้องพี่เลี้ยงเลยครับ
โอ เอาครับเดือดครับเดือดปุดๆเลยครับใส่กันต่อเจาะในเด้งตีครับเพชรสังวาล
ตีไปครับ
ตีอีกที
โอ้ยพอเข้าในปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ
นี่แหละครับ ยอดมวยเจ้าของวลีผมเลยครับประเภทหัวใจใหญ่กว่าโอ้
แม่เพชรสังวาลนี่ดีกว่าเยอะเลยครับโอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับ
ฮุกซ้ายของไม้สังคำครับน้ำกระจายแต่ว่าเพชรสังวาลยังเอาอยู่ครับพยายามจะเสียบคืน
โอ้แต่ดูครับยังนิ่ง
เสียบว่าเสียบไม่ได้ก็ตีครับตีเข้าชายโครง
ตีไป
แยกออกมาครับไปกันต่อไม่ต้องรอนะครับดูต่างคนต่างฮุกซ้ายครับถีบเอาไว้หมัดซ้ายหมัดขวาตีเข่าขวาแทงครับเพชรสังวานขวางเอาไว้ขวางเอาไว้เอียงข้างหันหลังเอาแยกออกมาโอ้โหไม่รู้ว่าคุณนายท่านผู้ว่ามาหรือเปล่าแต่ว่าต้องถูกใจคุณนายท่านผู้ว่าแน่นอน
โอ้ยฮุกซ้าย ไปครับ โอ้โห แม่หายใจทางไหนครับคู่นี้ ไปครับเดินชนต่อครับโอ้ยศอกซ้าย
อ่าลุยต่อครับแม่ตีในนี่ให้หันข้างครับทางด้านไม้สังคำขวางครับขวางแล้วเด้งตีครับโอ้โหมีศอกสับอีกครับสับอีกทีสับอีกทีสับคืนมาสับคืนสับขึ้นไหมสับขึ้นไหม
โอ้ยแทงหน้า แทงหน้าโอ้ยศอกขวาอีกศอกขวาอีก ศอกซ้าย โอ้ยแหลกศอกกันแล้วครับ ยังไงขึ้นงัดศอกไว้โอ้โหศอก
มาสิครับกลัวที่ไหนครับตีเหมือนกันครับสับมาสับคืน
โอ้ยดูดิ โอ้แหลกศอกเป็นขนมเลยครับคู่นี้
เอา มาตีโต้กลับมาตีปลาย
โอ้ย
สับศอกซ้ายครับศอกขวา
ศอกซ้ายโอ้ยศอกขวา
ซ้ายขวาครับไม้สังคำ
โอ้ยโดนชุดใหญ่เลยครับ
มีนาทีทองเหมือนกันมา
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ร่อยไม้ร่อยไม้
แม่โคตรมันเลยครับ
กระสอบซ้ายครับแล้วก็จับมาตีเข่าขวาครับแล้วก็ล้มลงไป
โอ้ย ไอ้ โอ้ยล้มลงไปครับ
โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ
อ้าวแล้วมีคนแตกแล้วครับตอนนี้ครับโอ้
ไปลุยต่อครับแม่ไม่สนโลกครับแม่สนทั้งคู่ครับ
ยล้ม โอ้โหโคตรมันเลยครับดูดิยังไม่หยุดใส่เลยอ่ะ
โอ้ยเอาลุยต่อครับยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่หยุดใส่เลย
ยังมาต่อครับ มาดีเดือด
โอ้หมดยกที่สี่ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วพี่น้องคุณป๋อง
โคตรมันเลยครับ
แต่ว่าคนตีระฆังไม่ได้ดูเต้นนะอย่าเต้นนะห้ามเต้นนะ
โอ้ เอาแล้วครับยกสุดท้ายครับปล่อยตัวครับโอ้ยมาถึงปล่อยตัวดูดิ
สามนาทีสุดท้ายครับ เอาแล้วครับดู คู่โหดนรกแตก
โอ้ระฆังดังก็วิ่งเข้าหาเลยครับ
ตี ตีอะไรครับมาตีไม่ได้ครับกรรมการแยกก่อน
โอ้ดูครับบวกหมัด
จะเข้าไปออกหมัดเหมือนเดิมครับ หมดแรงหมดแรงครับหมดแรงเจอเขี่ยขาหน้า
โอ้โหแต่โดนเหลี่ยมเก๋าของแหม่เพชรสังวาลครับ
ไปต่อครับไปต่อครับยังหยุดไม่ได้ครับหมัดครับตี ไม้สังคำตี
เอาละครับ
เกมรับต่อยหมัดครับไม้สังคำ
โอ้ดูครับแม่จะทิ้งหน้า
ไม่มี ละลดไม่มีลดละครับ ไม่มีท้อถอยจะไปลูกตีนี่เลยครับ
ไอ้ไอ้
โอ้แต่ละเม็ดแต่ละลังครับ ไอ้อัดเชือกเลยครับโอ้แก
โคตรมันเลยครับคู่นี้ครับ
อ่าแก
จะเหวี่ยงแกจะเหวี่ยงม้วนจระเข้ฟาดหาง
แกะ อ่า ศอกซ้ายศอกขวาครับไม้ซางคำเวียงเฟงเอาหัวหลุดออกนอกเชือก
โดนพลิกมาครับ
ไม่เป็นไรกลับเข้ามาชกต่ออย่าหยุดอย่างน้อยก็ขั้วดูเดือดละอ่า
ศอกขวา
ตีเข่าซ้าย เข่าซ้ายเจอขวาโต้จากเพชรสังวาลศอกขวาแล้วก็ตีเข่าขวาอ่าอย่าหยุดอย่าหยุดทั้งคู่
โอ้โหวงในนี่เพชรสังวาลควบเลยนะครับ ตรงตีเน้นๆหลายดอกครับแต่ว่าทางด้านไม้สังคำยังไม่ยอมครับยังคงเดินเข้าไปต่อยหมัดเจอเข่าของเพชรสังวาลเสียบอีกที
โอ้นี่ครับใช้พละกำลัง เยอะทั้งคู่ครับยังไม่หยุดซ้ายเขี่ยไว้ก่อนครับ เพชรสังวาลต่อย้ซ้ายครับไม้สังคำต่อยครับต่อยเจอเข่ายัดคืนไป
โอ เต็มหน้าเลยครับ
ตีอีกทีสับศอกครับ ศอกไปอีกที
โอ้โห
นี่ดูครับ
อย่าหยุดครับเมืองทองไม่มีเมืองพลนี่อยู่ขอนแก่นไล่ต่อไปครับไม้ทางครับไล่ต่อไปครับนึกถึงสี่หมื่นเอาไว้ครับล็อกล็อกไอ้เข้าไป
แม่แล้วตาพยักหน้าให้ด้วยครับท้าทายจัดเลยครับเพชรสังวาลครับ
อย่าหยุดอีกแล้วอย่าหยุด อย่าเพิ่งหยุดรอเสียงระฆังอย่างเดียวไปเรื่อยๆเออ
เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ แล้วใส่ต่อครับ
ไปยุให้ยุยุให้คนตีกันมันหน้าที่ของพวกเราตีเข่าขวาครับเพชรสังวาล
ไม้สังคำ
อ่า
แยกออกมาอย่าหยุด
เข้าสู่
ห้ามหยุด
ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับยังต้องเดินต่อครับไม่เดินแล้ววิ่งเลยตอนนี้วิ่งเลยตอน้นี้ไม้สังคำเสียบเข่า
โอ ยโดน แม่โดนนะแต่ทนได้ครับนิ่งเกียบเลยครับเพชรสังวาลครับ
โอ้โหเอาครับ ยังครับ ยังครับยังไงต่อครับเดิน
โอ้โคตรมันเลยครับ
นี่ครับเจอจระเข้ฟาดหางครับตัวสูตรไม่ติด
แม่จระเข้ฟาดหางด้วยครับ
โอ้ดูยกต้นต้นหนึ่งสองสามนี่ไม่น่าจะรอดแล้วครับเพชรสังวาลนะ แต่ว่าเคยดูหนังไหมเพื่อนบอกมันต้องรอดครับ
ครับ
เออแต่รอดด้วยชนะด้วยหรือเปล่ายังต้องรู้โอ้ย
ไม่
โอ้หันหลังแล้วครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับบนเวทีมีกันสองคนนี่แหละไม่เองก็ฆ่าไม่รอดก็ร่วง
เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอดูผลการชูมือกันครับ
ที่แน่ๆปรบมือให้กับทั้งสองคนบนเวทีครับ
โอ้แต่โคตรมันเลยครับคู่นี้ครับ
โอ้โห
สุดยอดไปเลยครับ
แม่ไม่ดูนี่พลาดเลยครับคู่นี้
นี่แหละครับชกเสร็จ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะครับเพราะว่านักมวยมีแต่ได้ก็ได้นะคนเล่นเนี่ย ไม่ได้ก็เสียใช่ไหมครับนักมวยมีแต่ได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวลุ้นดูเดือดอีกด้วยนะครับโอ้เสียสมานบุญยอก็
โอ้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับแน่นอนครับ น้ำเงินอยู่แล้วครับ เป็นเพชรสัง
กรรมการชัย
อ่า
วานครับเอาชนะคะแนนเจ้าไม้สังคำไปได้ครับโคตรมันเลยครับ
ฤทธิ์บัวเพชรครับ บนเวทีนี่ครับผู้ชนะครับเป็นม้าตีนปลายครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับ
โอ้โหเอาเข่าไปสู้กับหมัดแล้วครับแล้วการชูมือ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ